หนึ่งอ่ะน้องกัน วันนี้น้องกันจะมา ให้ไดโนเสาร์กับเพื่อนๆใช่ไหม ใช่ไหม
นี่ใช่
ใช่ถ้าใครพิมพ์คำว่าเม้นแรกขึ้นมาปุ๊บน้องกันจะอยากได้ตัวไหนน้องกันให้เลยใช่ไหม
ใช่
ใช่แต่ก่อนแต่
ต้องพิมพ์ก่อน
ต้องพิมพ์ก่อนใช่ไหม
ใช่ต้องพิมพ์เบอร์หรือว่า ทุกตัวถ้าใครรู้ก็พิมพ์ที่ว่าตัวนั้นเลย
อ๋อโอเคน้องกันให้จริงๆนะถ้าใครพิมพ์เม้นแรกนะให้จริงๆนะ
จริงๆ
ถ้าใครไม่ให้เนี่ยจมูกยาวนะน้องกันถ้าไม่ให้นะจมูกยาวนะโอเคไหม
มันจะให้จริงเราได้พูดปลอม
โอเค เดี๋ยวแต่เพื่อนๆต้องกดอะไรนะ
กดไลค์กด subscribe ด้วย
โอเคเนาะไหนพาไปดูไดโนเสาร์ที่ให้เพื่อนๆดูด้วยว่าน้องกันเพื่อนๆเม้มแรกใครเม้มแรกมาปุ๊บให้เลยนะ
นี่นี่
ตัวไหนตัวไหน
นี่ตัวนั้นได้ตัวนั้นเล
ชี้ได้เลยนะได้ตัวหนึ่งนะโอเคไหม
ย นี่
โอเค
ได้
แล้วก็ฝากกดเลยนะ
ถ้ากดไลค์อีก2ไลค์เดี๋ยวให้เลย2ตัว
ถ้าไลค์นี้ได้กี่ไลค์นะ1,000ไลค์นะโอเคไหม1,000ไลค์น้องกันจะให้อีก2ตัวเลยใช่ไหม
ถ้า1,000ไลค์ให้อีก5ตัว
5ตัวเลยเหรอโอเคสัญญาแล้วนะ สัญญาแล้วนะ
โอเคคลิปนั้นอ่ะ
ถ้าไม่ให้นี่จมูกยาวนะ
ใช่โอเค
โอเค
เดี๋ยว
ดูให้เพื่อนๆดูก่อนว่าเพื่อนๆอยากได้ตัวไหนเนี่ย1,000ไลค์น้องกันจะให้ใช่ไหม
ใช่มันมีอีก1 ล้าน
แล้ว ก็ใครกดเม้นแรกปุ๊บก็ให้ใช่ไหม
ถ้ามาดูกันเท่าเดิมนะ
โอเค bye bye ก่อน bye bye แล้ว bye bye แล้วเดี๋ยวจะส่งให้คลิปเพื่อนๆดูแล้วเร็ว
บาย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 
อืม